ฉันไม่เคยสนใจ ผู้ใด
หัวฟูแล้วอะ
อดทนใจแค่เธอไม่เคยมี รู้ใช่ไหมฉันรักเธอ ไรลองมองบนฟ้าแสนไกล
เทนเงียบไปเลยนะเทน เราจะลงใครขึ้นมา พี่ก็ขึ้นมาต่อเลย รออะไรอะสิงหาขึ้นมาเลยขึ้นมาต่อเลย
มีแค่เธอคนนี้ไม่เคยมี
น่ารักมากเลยครับอยู่ที่ไหนคะอยู่กรุงเทพค่ะ ผมว่าเสื้อแขนยาวรู้สึก เกาะนะครับ ไม่เกาะนะพี่ตียาสวัสดีค่ะ อยากขึ้นจริงเหรอ love you ชอบจริงๆ ชอบทุกคนปะเนี่ยเพน เน็ตมันกากหรือรำคาญจะตอบ เฮ้ยนี่ได้ว่ะเน็ตมันกากหรือรำคาญจะตอบ แต่ตอนนี้เน็ตกากนะ สวัสดีจ้าคนสวยพี่ตียายสำเพ็งสวัสดีค่ะ
บอกดาวในทุกค่ำคืนว่าขอให้ตื่นแล้วพบผู้ชายในฝัน คนที่แค่คล้ายกันแค่จ้องตากันก็รู้ต้องการอะไรแต่เธอไม่มาแสดงยิ่ง
อะไรนะเงียบกันหมดเลยทุกคน user กะจะ1,000แล้วนะ user ถ้าขึ้น 1,000 มันต้องไอ้นี่นะ
ยิ่งห่างกันมากเท่าไร ยิ่งหนีเท่าไรยิ่งรักเธอ
ถ้าถึง 1,000มันบินง่ายมากเลยอะ
ทำไมต้องรักเธอ คนที่ไม่เคยเจอในความฝันแต่ในชีวิตจริงแค่เดินด้วยกันแค่นั้นก็อุ่นใจไม่เคยคิดรัก
ฟอยัง ต้องลงก่อนต้องลงไลน์ก่อนมันใช้เครื่องนี้เล่นเครื่องนี้มันเป็นเครื่องเปิดเพลง
นั้นใช้หัวใจตอบให้พ้นที่ไม่มีใครค้นเจอ
นอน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 เฝ้านอนฝันมันอยู่ทุกค่ำคืนว่าขอให้ตื่นแล้วพบกับนางในฝันแต่
เคยมาภูเก็ตไหมเคยค่ะเคยไปครั้งเดียว
มองและเพลินทำใจเกินเมื่อเราสบตาแต่เธอคนนี้ที่อยู่
หนูดำน้ำเก่งมาก สวัสดีค่ะคนสวยสวัสดีนะคะพี่แดงคนเดิม
ไม่ว่าเรื่องอะไรที่
user พิมพ์คุยกับวีเจได้นะ
เป็นเพราะอะไรทำไมฉันถึงหลงรักเธอทำไมฉันถึงหลงรักเธอ
ได้เซ็กซี่
คนที่ไม่เคยเจอในความฝันแต่ในชีวิตจริงแค่เดินด้วยกันแค่นั้นก็อุ่นใจไม่เคยคิดรักเธอ
พอแล้วแค่นี้พอ
อาจเป็นเพราะฉันนั้นใช้หัวใจตอบให้พ้นที่ไม่มีใครค้นเจอ หรือนี่คือชะตาที่ฟ้าสั่งมา
ก็แซวสวัสดีค่ะ
ให้เราต้องรักกัน
เตะวีเจได้ไหมไม่ได้
แม้ เธอไม่ใช่คนในฝันแต่ในใจฉัน
เอ้ยทำไมวันนี้ปวดเยอะจังวะ
ก็มีแต่เธอ